สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด อี พี ที่ แปด นะครับกลับเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้งนะครับสำหรับ Nike หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาแล้วก็มีการโปรโมท Generation ใหม่อย่าง Tiempo Legend เก้า ซึ่งหลังจากนั้นมา สิบ กว่าวันนะครับในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับได้ออก Collection Backpack รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอย่างที่ทราบกันดีนะครับใน Collection นี้นะครับมาพร้อมกับ Generation ใหม่ของ Nike Phantom จี ที สอง และก็ Tiempo Legend เก้า นะฮะ The Renew Pack นะครับใช้ชุดสีพื้นเป็นสีดำล้วนนะครับ ผสมกับสี Iron Grey แล้วก็ตัดเส้นกับสี University Blue นะครับ ซึ่งทาง Nike เขาเลือกใช้คู่สีหรือชุดสีเนี่ยโดยที่ไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ โดยก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภานะครับ Nike ก็ออก Collection Black X Prism นะครับ ที่ดูคล้ายกับแพ็คนี้เช่นกันนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูไซโลต่างๆ ผมจะไม่ขอพูดถึงเทคโนโลยีของแต่ละไซโลแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้พูดถึงรายละเอียดของไม่ว่าจะเป็น Phantom จี ที สอง แล้วก็ Tiempo Legend เก้า ไปหมดแล้วนะครับ แต่ในส่วนของ Mercurial Superfly หรือว่า Vapor เนี่ยอาจจะมีพูดถึงคร่าวๆนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำคลิปมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ Mercurial Superfly แปด แล้วก็ Vapor สิบสี่ นะครับ ชุดสีอย่างที่บอกไปครับ สีดำ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ Upper ใช้ชุดสีเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตัดกับเส้นสีน้ำเงินของ swoosh นะครับ แล้วก็มีเทคโลโก้ Mercurial นะครับด้านในของ swoosh นะครับ ก็จะมีสีเทานะครับ ซ่อนอยู่เยื้องๆกับเส้นสีน้ำเงินที่ตัดขอบอยู่นั่นเองนะครับ ในตัว Mercurial นะครับ มีลูกเล่นความพิเศษนะครับ นั่นก็คือในส่วนของสี Iron Grey นั่นเอง ผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้คำว่าเรืองแสงหรือว่าสะท้อนแสงดีนะครับ มันเหมือนกับชุดกั๊กหรือชุดจราจรน่ะ คือถ้าอยู่ในที่มืดมันก็จะออกแสง ผมจะใช้คำว่าสะท้อนแสงละกันนะฮะ ดูตามภาพได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับจะโดดเด่นเน้นไปที่ swoosh แล้วก็ตัว text logo ของ Mercurial นะครับ ในส่วนของ Silo Phantom จี ที นะครับ หลังจากมีการอัปเดตเป็น Generation ใหม่นะครับ เป็น Phantom จี ที สอง ในแง่ของเทคโนโลยีจะมีการอัปเดตใหม่ก็แค่ Generative Texture ใหม่นะครับ จัดเรียงผิวสัมผัสใหม่ทั้งหมด ดีไซน์ใหม่นะครับ มีรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายนะครับ แต่โดดเด่นในพื้นที่สีดำ ในตัวนี้จะมีสีเทามากกว่าในไซโลอื่นๆนะครับ และก็ใน swoosh ของ จี ที สอง นะครับ จะเติมสีน้ำเงินให้มันเต็ม ในส่วนลูกเล่นความพิเศษนะครับ ก็คล้ายคลึงกับทุกตัวนั่นแหละ ก็คือสีเทาที่มีความสะท้อนแสงในที่มืดนะครับ มันจะมีเส้นที่มันตัดเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แล้วก็สุดท้ายครับลูกพี่ Tiempo Legend เก้า ใหม่นะครับ ดีไซน์ Tiempo Legend เก้า นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้คือเขาจะเน้นไปที่ความเรียบไม่ฉูดฉาดอย่างกับ Mercurial หรือ Phantom จี ที เนาะ แต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ โชว์ในส่วนที่ควรโชว์ก็พอนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละ Tiempo นะครับจะมีจุดเด่นแค่ swoosh เท่านั้นเลย ที่มีสีเทาสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ตัดกับเส้นสีน้ำเงิน พร้อมกับ text logo ของ Tiempo Legend แค่นั้นเลย ซึ่งถือว่าขายของครบนะครับของทาง Tiempo ไม่ว่าจะเป็นทั้งของตัวเองแล้วก็ของบริษัทก็คือครบเลย Upper ส่วนบนยังคงใช้หนังจิงโจ้อยู่เช่นเคยระดับพรีเมียม แต่มันอาจจะดูไม่ครบองค์เท่ากับ generation ก่อนที่มีตัวหนังจิงโจ้ครอบตัวทั้งหมดนะครับ เขาได้ตัดทอนหนังจิงโจ้บางส่วนเพื่อน้ำหนักที่เบาลงเพิ่มโฟมนะครับ เพิ่มเม็ด dot เพิ่ม texture ในการสัมผัส แล้วก็อัพอัปเกรดชุดพื้นชุดปุ่มเสริมแกนกลางของชุดพื้นเพื่อความแข็งแกร่งนะเพื่อน้ำหนักที่เบาลงนะครับ แต่เพื่อให้นักเตะเนี่ยส่วนใหญ่ได้ใช้ Tiempo ได้ง่ายขึ้นนะครับ เขามีคอลเลคชันพิเศษนะครับ เป็น Special Edition มาในชื่อแพ็คว่า Focus นะครับ ซึ่งมีวางจำหน่ายในวันเดียวกันกับที่เปิดตัว The Renew Pack ด้วยเช่นกัน ในตัว Superfly นะครับ จากตัว Elite ไปตัว Pro ด้าน Dynamic Fit Collar ที่จะดูหนาขึ้นนะครับ ด้าน Upper ยังมีความคล้ายกับตัว Top อยู่ ในส่วน Academy เนี่ย เนื่องจากตัว Upper ตัวหนังเนี่ยจะไม่ใช่ Flyknit แล้วน่าจะเป็นหนังสังเคราะห์แล้วนะครับ ในด้าน Texture เนี่ยเขาก็จะใช้การสกรีนการปริ้นก็จะมีดีไซน์ที่มันชัดหน่อย ในส่วนคลับนี่คือจะไม่ใช้สีน้ำเงินเลย จะเป็นใช้สีเทาเหลือแค่ สอง สีเองเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Vapor ในตัวท็อปกับตัว Pro เนี่ย เนื่องจากมันเป็นข้อสั้นทั้งคู่นะครับ อาจจะไม่ได้ดูแตกต่างมาก ผมว่าความเรียวความบางเนี่ย ในตัว Pro ของ Vapor เนี่ยอาจจะดูหนากว่า ตั้งแต่ Academy ไปถึงคลับนะครับสองตัวสุดท้ายจะใช้ชุดปุ่มแบบ เอ็ม จี ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเป็นชุดปุ่มที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ในส่วนของ Phantom จี ที สอง นะครับ มาดูความพิเศษของ High Cut กันบ้าง ดีไซน์จะมีความละเอียดมากกว่าตัวรองท็อป ส่วนมากที่ต่างนะครับ มันจะเป็นในเรื่องของเอ่อ upper วัสดุ แล้วก็เป็นจะเป็นเรื่องความสบายในการสวมใส่ความหนาความบางนะครับ ในรุ่นของเอ่อตัวบวยหรือตัวรองบวยเนี่ยก็จะมีมี safety ด้านเอ็นร้อยหวายนะสิ่งที่น่าตื่นเต้นของ Tiempo Legend เก้า ก็คือ ทุกตัวแม่งจะคล้ายกันหมด ดีไซน์มันจะคล้ายๆกันหมด อาจจะมันต้องละเอียดจริงๆนะครับของ Tiempo เนี่ย แต่ผมบอกเลยเลยว่าตัวท็อปนี่คือสบายสุดๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเม็ด dot ของ Upper เนี่ยยังมีความชัดมากกว่าในไซส์อื่นๆนะ แล้วก็สุดท้ายครับสรุปครับแพ็คนี้นะครับเป็นการเปิดตัวของ Phantom จี ที สอง แล้วก็ Tiempo Legend เก้า นะครับเป็นคอลเลคชันที่เรียบง่ายเข้าใจง่าย ใช้คู่สีที่ไม่ดูน่าเกลียดจนเกินไป แล้วก็ไม่เสี่ยงที่จะโดนด่านะครับ แถมยังมีลูกเล่นอะไรให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ซึ่ง backpack ก่อนหน้านี้นะครับมีมาก่อนแล้วในเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อว่า Back X Prism นะครับที่ตอนนั้นยังคงเป็น Phantom จี ที Generation หนึ่ง แล้วก็ Tiempo Generation แปด นะครับเมื่อมันไม่มีนักเตะคนไหนใส่สักเท่าไหร่ คือนักเตะที่ดังๆเขาไม่ค่อยใส่กันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถหารูปให้ทุกคนดูได้ว่าเราใส่แล้วอยู่ในสนามเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง ทุกคนก็ต้องไปดูตามรีวิวในยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็ต่างชาติ ซึ่งตอนนี้ผมไม่สามารถออกไปถ่ายคลิปได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วเออส่วนตัวรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้หวือหวา แล้วก็ไม่ได้ต้องการคอลเลคชันนี้สักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวจริงของมันนะครับ แต่เมื่อมีโอกาสแล้วก็อยากไปลองดูสักครั้ง แล้วก็อยากเห็นว่ามันเรืองแสงยังไง ถึงตอนนั้นแล้วอาจจะตัดสินใจว่าควรจะมีเก็บไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูฟุตบอล และก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกันนะครับ สวัสดีครับ